สวัสดีครับ ผมวันนี้เราจะแกล้ง แกล้งลูกเนาะน้องบีเอ็มเนาะ วันนี้เขาขอผมมาหลายวันแล้วแหละผมไม่มีเวลาไปซื้อให้ครับ เขาจะได้กระเป๋าไปโรงเรียนเขาบอก ผมก็ได้ไปซื้อมาให้ละเรียบร้อยสีที่เขาชอบเลย พอดีเราจะแกล้ง ทำเป็นดุเขาหน่อย ลองดูที่ครับว่าเขาจะ อ่ามีอาการแบบไหน เขาจะตกใจขนาดไหนเวลาเขาเจอกระเป๋า แล้วก็ขอกราบอ่า ขอโทษคุณครูด้วยนะครับที่ได้ พูด ว่า <laughs> คุณครู บอกมาว่าอิมเอ็ม อ่าไปตีน้องตีน้องอย่างเงี้ย จริงๆคุณครูเขาไม่ได้บอกหรอกผมพูดเอง <laughs> ครับผม โอเคเราไปกัน เอากระเป๋ามาให้ อี บี เอ็ม ลองดูแล้วก็สร้างแบบว่า ให้มัน ให้เขาแบบมันมีความรู้สึกผิด นะ ไปไปกันเรา
วันนี้เป็นอะไรมาวันเนี้ยผิดอะไร ฮะ หนูโกหกเหรอ โกหกเรื่องอะไร ฮะ โกหกเรื่องอะไร โกหกเรื่องอะไรคะ ฮะ ไหนหนูสัญญาว่าจะไม่โกหกแล้ว ฮะ ไหนหนูสัญญาว่าจะไม่โกหกแล้ว หนูได้สัญญาหรือยัง พูดสัญญาหรือยัง
สัญญาแล้ว
นั่งดีๆ สัญญาแล้วทำไมถึงทำอีก ฮะ สัญญาแล้วทำไมถึงทำอีก ฮะ สัญญาแล้วทำไมถึงทำอีก ตอบมาป้าสิ ทำไมถึงทำอีกว่าหนูจะไม่โกหกอ่ะ ฮะ สัญญาหรือยังคะ สัญญาหรือยังคะ
ไปแล้ว
แล้วทำไมหนูถึงทำอีก ตอบมาป้าสิ มันดีไหมโกหกอ่ะ มันดีไหมคะ
ไม่ดี
แล้วทำไมหนูถึงทำอ่ะ ถ้ามันไม่ดีหนูทำไมถึงทำ ฮะ ทำไมหนูถึงทำ หนูไม่กลัวป๊าป๊าตีหนูอ่ะ กลัวไหมคะ กลัวไหมคะ
กลัว
กลัวแล้วทำไมถึงทำ ฮะ ทำไมถึงหนูถึงทำ ทำไมหนูถึงทำป๊าป๊าถามเนี่ย แล้วก็ดื้อเนี่ย ไหนบอกว่าจะเลิกดื้อเลิกซนแล้ว พูดไม่ฟัง พูดไม่รู้เรื่อง ไหนหนูบอกว่าหนูจะไม่ทำอีกแล้ว ฮะ ไหนหนูบอกหนูจะไม่ทำอีกแล้ว ฮะ เอาตอบป๊าป๊าสิเนี่ยนะ เร็วๆ นี่คุณครูเขาบอกมาเนี่ยเขาแจ้งมาหาป๊าป๊าเนี่ย ว่าหนูดื้อไปตีเด็กตีเพื่อนตีน้องใช่ไหม ได้ทำไหม ได้ทำไหมคะ ได้ทำไหมคะ ทำไมคุณครูเขาบอกมาล่ะ หนูทำจริงไหม หนูโกหกไหม ตกลงโกหกใช่ไหม แสดงว่าหนูทำน้องใช่ไหม หนูได้ตีน้องไหม เอาแล้วทำไมคุณครูเขาบอกมา ฮะ สัญญาไหมว่าจะไม่ทำอีก สัญญาไหมคะ สัญญากี่รอบแล้วคะ ที่จะไม่ทำเนี่ยที่จะไม่โกหกเนี่ย ฮะ หนูจะเอาไม้ไหม เอาไหมไม้เรียว ไหนนี่นี่นี่ จะเอาอีกไหม ฮะ จะเอาไหม ป๊าป๊าถามอีกรอบนึงจะเอาไหม จะเอาไหม แม่ไปเอามาดิหน้าบ้านหน้าประตูเนี่ยไปเอามาดิ ลูกไปเอามาให้ดิ หนูจะเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาอีกเหรอ ทำไมหนูถึงไม่เอา ฮะ ทำไมหนูไม่เอา หนูเอาไหมเนี่ยกระเป๋าเนี่ยเอาไหม เอาไหม
เอา
เอาไหมคะกระเป๋าเนี่ย
เอา
สวยไหม ป๊าป๊าแกล้งเล่นเฉยป๊าป๊าซื้อให้หนูเนี่ยป๊าป๊าแกล้งเล่นเฉย
ขอบคุณค่ะด้วย
เห็นไหม <laughs> ป๊าป๊าแกล้งเล่นลูก <laughs> ป๊าป๊าจุ๊บไปป๊าป๊าแกล้งเล่นเฉยโอ้ <laughs> หนูกลัวป๊าป๊าเหรอ ฮะสวยไหม <laughs> ป๊าป๊าแกล้งเล่นเฉย <laughs> มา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 เอานี่นี่ป๊าป๊าซื้อให้เนี่ยเอาไปโรงเรียนนะ นะ สวยไหม อยากได้ไหม เนี่ย <laughs>
ครับผมสำหรับวิดีโอนะ ที่ แกล้ง น้อง อี บี เอ็ม ก็ ไม่ อยากให้ พ่อแม่คนไหนที่ต้องใช้ความรุนแรงนะครับ ก็คือเราเราเป็นคน อ่า ไปแกล้ง อ่าไปแกล้งเฉยๆครับ ลองดูว่า เขาจะมี ปฏิกิริยาแบบไหน คือเราไม่ได้ ทำเพื่อให้มันเป็นความบันเทิงเฉยๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ความรุนแรง อ่ะอาจจะเสียงดุเสียงอะไรหน่อย แต่ก็ไม่อยากให้เลียนแบบกันนะครับผม โอเค สุดท้ายนี่ก็ กับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้ออ่าหยอยน้อย Channel ครับผม